ครับที่อิสราเอลครับผม พัดมือ ลมดีขนาด วิว ต้นหมวกมุงมากเลย ต้นอินทผลัมที่เขาปลูกเกษตรกรเขานะครับ โล่งโจ้ง คง เมลอนครับผม มันนี่ก็มาตัดหนามอินทผลัมคือเก่าแหละ ช่วงพักเบรกครับกินข้าวแล้วก็ย่างเลาะ เจ้าปลูกหยังไว้น้อบัดนี้ เป็นแนวนี้ล่ะ เจ้า ปลูกไว้เป็นแปลง จักหญ้าหรือผัก หรือสมุนไพรอิหยังเขาเนาะ เครื่องบินลอยล่อง สองแถวนี้ตัดแล้วครับน้ำ ขี่รถไถขี่ต่ออ่างกะลามากครับเพิ่นต่อ มาครับผมโอ้เห็นหยังน้อครับนี่ โอ้ยมีด มีดไปเสาะน้ำครับ ไปโรงพยาบาลละลายนึงครับเลือดสะเลยเจอน้ำอินทผลัมเข้าไป มีดเสาะน้ำ มีแบบนี้นำ นี่ครับไม่เกาะน้ำ นี่ครับ เสาะอยู่บับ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 อยู่แบบนี้ รถไถ ดีเข้ามา โอ้มีดเปลี่ยนตะเขาดีเนาะ บ่าวเหนือครับบ่าวเหนือนี่ ยังโอมครับ ว่าแม่นมาเตียนวงบอดี้สแลมเลยหน้าตาเรา ดูนหักสองก็ว่าได้ ใต้หลา ครับ ไปอยู่ปั๊บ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 เลย เมื่อสอบแล้วนะครับ มันจะเคย ตัวหนึ่งมันใส่เวลาหน่อยๆเลยครับเสาะโดนเติบ เสาะจนหอดเลยทึ่ง เพื่อที่ให้ดอกมันออกมาบ่ถือกันกับน้ำบ่มีความเสียหายของดอกมัน จับช่อดอกช่อนั่นไป อ่า ครับ รอยเลือดโอ้เลือดเป็นกองเลย น้ำต่ำเข้านิ้วมือ ขนาดใส่ถุงมือด้วยครับสอดเลย ย่อยเป็นทาง ใส่ถุงมือ อุปกรณ์ จะตัดยกน้ำ อ่าเป็นได้ครับเสาะง่ายบ่ <laughs> อันนี้บ่าวนครพนมครับบ่าวนก
ง่ายเป็นง่าย
<laughs>
ง่าย
โอ้เป็นเขาดีเนาะมีด
ง่ายสบายสบาย
<laughs> เราก็เสาะแบบ จวดๆเลยครับ หนาวก็หนาว เย็นก็เย็น ใส่เสื้อแขนยาวเข้าไปซ้ำฮ้อน
ให้
มาแล้ว อ่า
เฮ็ดอยู่เบิดปีหาแม่
<laughs>
สบายไร
คือบรรยากาศของสวนอินทผลัม เขาล่องเขาลอยของเจ้าของกันอยู่ไสเนาะ นี่บอกให้กินแล้วล่ะ ต้องเสาะจาก งาข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นน้ำต่ำเมื่อเอา ต้องเสาะไอ้เสาะ การแรกออกก่อนครับ เหลืออยู่สามคนครับตอนนี้ คนหนึ่งบาดเจ็บไปแล้ว <laughs> มาสี่เหลือสามครับ บาดเจ็บหนึ่งครับเหลือสาม เสร็จแล้วก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เด้อครับเด้อใบมันเจาะน้ำออกแล้ว เฮ็ดยากโกมันก็ใส่เวลานานคือกันนะ ได้ครับ
น้องจะไปกับนี้บ่
ไปเกาหลี มีแต่หมู่ครับหลาย
เหมือนได้จะหัวกบหัวหัวนี่กบเอามาเลี้ยงหัวหัวตัวใหญ่
หมอกกบ <laughs>
โอ้ย โอ้เนาะ
ตัวใหญ่เติบเลยเด้
แต่ว่ากบมันก็ว่าตัวสำคัญนะบ้าน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับโอ้อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะ หลายคนอยู่นี่โอ้ ติดงานกับเมยครับโยนนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ปิดไปซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย